เกลียดเสียงอะ เสียงใครวะนักบินเหรอ
แต่มันจะมีเป็น fader ขายแยกด้วยใช่ไหม
มีครับตัว control
เสียงกูอะ ก็คือแล้วพอซื้อมาต้องเอามา sync กับไอ้ตรงนี้
มัน set down เดี๋ยวสอนให้
ครับ
ฮัลโหลครับ
เพราะว่าสนใจแต่ว่ามันจำเป็นมาก ไม่จำเป็น
จำเป็นเท่าไหร่ เราไม่ได้แบบ mix มือฉมังอะไรขนาดนั้นนะ โอเค
ไปครับ
โอเคนะครับอุ้ย มาใกล้ตกใจ นะครับเมื่อเราบันทึกเสียงเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็อยู่ขั้นตอนที่เราจะจบงานนะครับ ปกติเนี่ย ถ้า ภาพเราเรียก render ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเสียงเนี่ยเราเรียกว่า mix down หรือไม่ก็คำว่า bounce bounce คำนี้ครับที่แบบว่าเด้งนะครับ
อ๋อ
bounce to นะครับปกติ bounce to เนี่ยมันจะมี 2 อันคือ bounce to disk กับเป็น QuickTime Movie bounce to disk ก็คือ ออกมาให้มันเป็น คำว่า disk ตรงนี้หมายถึงว่าเป็น save เป็นไฟล์เสียงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยวิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือว่าเราจะเอาช่วงไหนเนี่ยให้เราไฮไลท์เลือกเอา นะครับ ว่าช่วงนี้ของงานเนี่ยที่เราจะ bounce อย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าช่วงเนี้ยตั้งแต่วินาทีที่0ถึงวินาทีที่2เนี่ยครับให้เราเลือกตรงเนี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่กดเลยปุ๊บเนี่ยเรามีไฟล์อะไร สมมุติว่าเรามีไฟล์อะไรอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันจะนับไฟล์สุดท้ายที่มี ซึ่งเราจะไปเลื่อนไว้นาทีที่10อะไรเงี้ยมันก็จะยาวไปเรื่อยนึกออกไหมฮะ นะครับเพราะฉะนั้นที่ปลอดภัยที่สุดก็คือว่าเราจะเอาช่วงไหนเนี่ยให้เราลากเลือกช่วงมันก่อน นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ bounce to disk นะครับ bounce source ตรงนี้ก็เป็น main out คือทุกเสียงที่ออก main out นะครับ file type ตรงนี้เราเลือกได้นะครับ เป็น AIF เป็น Wave MP3 หรือ QuickTime หรือว่า SD2 SD2 นี่มัน format เก่ามากนะครับ ไม่ค่อยมีใช้แล้ว นะครับ ส่วน format ตรงนี้นะครับ interleave มันจะมีอย่างนี้ครับmono multiple mono แล้ว interleave multiple mono หมายความว่าสมมุติออกมาไฟล์หนึ่งเนี่ยจะมีซ้ายกับขวาแยกมา เป็นซ้ายไฟล์หนึ่งขวาไฟล์หนึ่ง นะครับ แต่ interleave เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนเพลงที่เราฟังทั่วไปนี่แหละคือไฟล์เดียวมีทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับ อันนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สำคัญนะครับว่าเราจะเอาไปสมมุติว่าถ้าสำหรับงานตัดต่อส่วนใหญ่ก็จะเป็น 24 48 นะครับ แต่มันได้ถึง 192 นะครับ อันนี้คือไปทำ HD DVD อะไรก็ว่าไปนะครับ conversion rate นี่ก็คืออันนี้ใช้ในกรณีที่ว่าถ้ามันต้องมีการแปลง sampling rate แปลง bit depth อย่างเงี้ย มันถึงจะเลือกได้ ก็คืออย่างเมื่อกี้ตัวไฟล์งานเรามัน 24 48เนี้ยครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ยแล้วเราเลือกไม่ได้เห็นไหมฮะ แต่สมมติว่าถ้าเรามีการ conversion เมื่อไหร่ มีการแปลงเมื่อไหร่ตรงนี้จะเลือก อันนี้ก็คือเลือกว่า คุณภาพขนาดไหน ช้าช้ามากหรือเร็วสุด เร็วสุดก็คือแค่แบบ draft พอฟัง แบบว่าเออเพื่อเช็คอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Tweak head ก็คือแบบดีที่สุด นะครับ ทีนี้เนี่ยของ Pro Tools มันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราจะไม่มีออฟไลน์คือแบบว่า สมมุติงาน 3 นาที รอมัน Export 1 นาทีเสร็จอย่างเงี้ย ไม่มีคือมันต้องฟังตั้งแต่ต้นจนจบ คืองาน 15 นาทีก็ต้องฟัง 15 นาที
อืม
เพราะอันนี้มันเป็นฟังก์ชันที่มันตั้งใจทำอย่างนี้เพราะมันบอกว่าต้องเช็คไว้เช็คงานเราว่าเป็นอะไรหรือเปล่า คืออันนี้ทุกเวอร์ชันแต่เวอร์ชันแรกมาทำอย่างนี้หมดนะครับ เคยเมลไปถามมันก็บอกว่าเป็นคอนเซปต์ของมันมันไม่แก้ให้
อืม
เพราะนั้นตรงเนี้ยเราต้องเผื่อเวลาไว้นี่สมมุติเราจะส่งงานจานเนี่ยครับ ก็ต้อง 10 นาที เราก็ต้องมีเวลาฟัง 10 นาที นะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ browse ไป นะครับ กด browse ไปมันก็จะเนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์มันก็จะถามว่าไปเซฟไปที่ไหน นะฮะ สมมติว่านี้ browse นะครับเห็นไหม2 นาทีเราก็ต้องฟังไป
คือตอนมัน rerun นี่คือก็เท่ากับว่ามันก็ save ไปในตัวเลย
ใช่ คือมันเหมือนมันอัดลงดิสอีกทีอะครับ
อ๋อฮัลโหล
เราก็ฟังไว้เนี่ยเอฟเฟกอะไรทุกอย่างที่เราได้ยินใช่มันก็จะ
อ๋อ
เสียงเฮลิคอปเตอร์
ใส่มัน เสียงคอปเตอร์
ใช่ผมได้ยินแหละเออ เออคุณพูดว่าอะไรนะ
เสียงไอ้เหี้ยนะ
อืมเสียงมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้นะครับ โอเค
ฮัลโหลอันนี้ฉันอยู่บนเครื่องบิน
อ่ะเดี๋ยวผมไอ้นี้ก่อน cancel ไปก่อนนะครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
อากาศมันร้อน เย็นเชียว
นะครับ แล้วก็ อันนี้คือ browse to disk นะครับ คือเป็นไฟล์นะครับ อีกอันคือเป็น browse to QuickTime Movie ก็คืออันนี้มันจะเซฟกับภาพไปเลย ออกไปนะครับ แต่เนื่องจากที่ผมบอกไปว่าส่วนใหญ่แล้วภาพที่เรามาทำเสียงเนี่ยจะเป็นภาพเราเรียกว่าเป็นแบบ เป็น low res คือความละเอียดต่ำเพราะว่าเราต้องการแค่ไกด์ว่าภาพมันเป็นยังไง เพราะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ค่อย browse เป็น QuickTime Movie เท่าไหร่ เว้นแต่ว่าจะส่ง draft ไปเมลไปให้เพื่อนหรืออะไรว่าโอเคทำเสร็จแล้วหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ QuickTime ก็เหมือนกัน มันก็จะให้เลือก ลักษณะเหมือนกัน มันก็จะเอาวิดีโอไฟล์ที่เราเนี่ยเอามาลากลงตรงนี้เอามาจับ map กัน แล้วก็เสียงมันก็จะตามเสียงกับภาพมันก็จะรวมกันไปเลยนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เราก่อน browse จะต้องทำนะครับ ก็คือเราเรียกว่าทำ master ครับ master แบบคร่าวๆครับคืองานเสียงเนี่ยปกติแล้วเนี่ยพอเวลาเรา mix เสร็จปุ๊บเนี่ยจริงๆมันต้องมี master คือหมายความว่าเสียงสุดท้ายเนี่ยที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันต้องปรับปรุงคุณภาพนิดนึงอย่างเงี้ยสมมติเรา play ไปอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่รู้ว่าโดยรวมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ปกติเนี่ยเราก็จะสร้าง track ขึ้นมาใหม่หนึ่ง track นะครับ ก็คือ track ที่เราเรียกว่าเป็น stereo track แล้วก็เป็น master track master fader ตรงนี้ นะครับ คือตัวนี้มันจะเป็นตัวที่รวมหมด
ฮัลโหล
คือหมายความว่าเราปิดตรงนี้ก็ปิดทุกเสียงเห็นไหมฮะ
นอน
เป็น master fader นะครับ
โอ้
พอเวลาเราสร้าง master fader ปุ๊บเนี่ย plugin ที่ใส่ตรงนี้มันจะต่างกันไป คือ plugin พวกนี้มันจะเหมือนกับว่าเป็น plugin เฉพาะแต่ละ track พอเป็น master เนี่ยมันจะกลายเป็น plugin สำหรับการ master โดยเฉพาะ นะครับ ก็อย่างเช่นจะเป็นพวก มันมีMaxim นะครับ Maxim ชื่อเหมือนนิตยสารนะ Maxim เนี่ยมันมาจาก Maximizer คือ
ฮัลโหลฮัลโหล
มันจะดึงเสียงให้มัน
เคน ได้ยินฉันไหม
มีความมีเนื้อที่มากขึ้นนะครับ
อ๋อครู ครูดิ อ๋อฮัลโหล
เห็นไหมฮะ มันจะดังขึ้น
ฮัลโหล ฮัลโหลเคนว่าไงคุณได้ยินฉันไหมเนี่ย
มันจะแน่นขึ้น
ใช่ผมได้ยินแหละเออ
เสียงหล่อ
แล้วคุณพูดว่าอะไรนะ
นี่มันทำไมเสียงคุณหล่อ
อ่ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหลตอนนี้ฉันอยู่บนเครื่องบิน
อยู่เครื่องบิน
เสียงเครื่องบินแย่ว่ะ
ฮะ พูดว่าอะไรนะ ผมไม่ได้ยินที่คุณพูดเลย นี่คุณเป็นอะไรเนี่ย ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ ผมจะพูดอะไรอ่ะ
ตรงนี้พอดีทำไอ้นี่ไว้ทำ
นี่ผมเป็นอะไรไปเนี่ย
automation ไว้
ฮัลโหล
ก็เลยดัง
ได้ยินผมไหม
เห็นไหม
สัญญาณไม่ค่อยดีเลยเจน
โอ้มีคนพากย์บทอยู่ข้างหลัง
เจน เจน ดูรูปสิ รูปที่เราถ่ายด้วยกัน
ก็สาย
ไม่ใช่รูปที่เราวาดด้วยกัน
ไม่ใช่
ไม่รูปเราวาดด้วยกัน ฮัลโหล ผมเห็นมันแล้วแทบจะร้องไห้
นะครับ
ซ้ายขวา
นะฮะนี้ก็ แล้วก็ นะครับแล้วเราก็ค่อยกด browse พอ browse ปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็คือมันจะตามเนี่ยแหละตัว master นะครับว่า master เราปรับอะไรไว้เสียงก็จะตามนั้นเลย นะครับ ทีนี้กรณีที่สมมุติว่าเราจะทำ อย่างเงี้ย
อืม
สมมติเราจะทำกรุ๊ปนะครับก็คือหมายความว่าสมมติอย่างเงี้ยเรามี4เสียงที่มันเหมือนกันเราต้องการจะแบบว่าให้มันเพิ่มลดพร้อมๆกัน นะ ออกก่อน นะครับสมมุติว่าเราปรับเสียงไว้แล้วอย่างเงี้ยครับแล้วเราต้องการจะแบบว่าให้มันเพิ่มลดไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยเป็นกรุ๊ปนะครับเราก็ ต้องสร้างกรุ๊ปขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับกรุ๊ปหนึ่งสมมติอย่างนี้ง่ายๆ นะแล้วเราก็เลือกว่า อันไหนบ้างที่จะอยู่กรุ๊ปหนึ่ง
มันต้องเลือกตั้งแต่เมื่อกี้เลยครับ
ใช่ครับ
ตอนสร้าง
เมื่อกี้ดันเป็นเรื่องหมดเดี๋ยวนะ
ไม่
เลือกอีกอันหนึ่ง นะ Modify ปิดก่อน